การใช้คำสั่ง Polygon วาดรูปหลายเหลี่ยม โดยที่วาดจาก ด้านเดียวนะครับ ในรูปนี้ก็จะเป็นการวาดรูปหกเหลี่ยมจากด้านเดียว เราก็พิมพ์คำสั่ง บน Command Line นะครับ ก็คือ POL Enter ตัวนี้ตัวอย่างของเรายังเป็น 6 ด้านนะครับ ตัวนี้เป็น 6 อยู่แล้ว ถ้าเป็น 6 อยู่แล้วเราก็กด Enter ได้เลย เสร็จแล้วให้เราพิมพ์ E นะครับ E แล้วก็ Enter คลิกจุดแรกนะครับ จุด A แล้วเราก็ดึงออกมานะครับ ก็คลิกจุดที่ 2 นะครับ คือจุด B เราก็จะได้ รูปตามตัวอย่างแบบนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ